ทางด้าน เซียนยาวด้วย คู่นี้ครับเอกหญิงครับ อ่าคู่นี้ลงตัวที่ สี่พัน ก็ห้ายกนะมุมแดงครับถือว่าเป็น นี่เจ้าบ้าน นะพ่อคุณพ่อนี่คนโพธิสุวรรณตำบลเสียว นะกุหลาบเพชรศิษย์ผู้ใหญ่เสงครับ นี่ถือว่าเป็น นักชกรุ่นพี่ เรียนมหาลัยละ เออคู่นี้ สี่พัน บาทครับน้ำเงินนี่รุ่นน้องจากอำเภอเบญจรักษ์ศรีสะเกษ พระจันทร์ฉายวอเพชรชลจันทร์ครับสวยคนละแบบสวยคนละอย่าง นะ เซียนศักดิ์บันไพเด้อ ต้อง <laughs> ต้องถ่ายรูปมาแล้วเป็นที่ระลึกมากๆคู่มวยคู่นี้ ถ้าไม่ใช่งาน วันนี้นับทีมงานแดงเผยใหญ่โอราชภัฏช่างกันนี่ไม่ได้ชกกันแน่นอน นะ สวยคนละแบบครับสวยกับคนละอย่าง แต่นักชกนามแบบนี้ ทางด้านของกุหลาบเพชร รุ่นน้องก็พระจันทร์ฉายวอเพชรชลจันทร์ครับ นี่ถูกคู่แล้วก็ถูกเวลาจริงๆครับ แต่รุ่นน้องสดใสไฉไลครับนี่ ตระกูลมวยครับเสียเว เออก็ถือว่า รุ่นน้องนะครับจากอำเภอเบญจลักษ์นะฐานะของพระจันทร์ฉายวอเพชรชลจันทร์ครับ จบจากคู่นี้ เรามาดูคู่ของทางด้าน สปายแดงกับเอมมี่ น้ำเพชรดาวจรัส ฟ้า อ่าแล้วก็จะเป็นคู่ เอาคู่ไก่ทอง กับทางด้านของ คู่ต่อไปเพชรเดินชน โอ้เดี๋ยวก่อนในโฮมบ้านที่นี่คามเหื่อไปก็ฮอดอยู่ใกล้ๆนึงนี่ ฮะ อยู่ใกล้ๆเด็กขามเหื่อไปก็ฮอดแล้วนี่เตี้ยอายุโนโมโตะเตี้ยสแตนเลสคุณลุงน้ำมันก็ยอดคุณพ่อครับเสียเววอเพชรชลจันทร์ นะสี่พันบาทครับไม่น้อยไม่มากอ่ะ ความสวยนี่ เซียนศักดิ์บ้านไผ่ก็ไม่ต้องบรรยายนะความสวยนะ นอนแล้วสบายใจดูแล้วสบายตา นะ ใหญ่อีก เว้ยใหญ่อีกเดี๋ยวก่อนนวดอีกก่อนไหนเข้ามาก่อน เออ นี่บ่อีกจักสองสามโคเออ อ่ะ ต้องดูครับ นักชกนางแบบครับน้องเฟิร์น นะ หลานสาวของเตี้ยสแตนเลสไอเจเดปตาแหม มุมแดงครับ ประเภทเสียบแหลมแหลมเข่าแหลมแหลม เดี๋ยวดูว่าท้ายๆ ใคร จะยุบใครจะย่น กันกันกัน ชักกันมานี่ชักกันมานี่ก่อน เพชรเดินชนแจ้งที่ สามพันกับสองร้อย มาดูว่าท้ายๆครับประเภทสูงอย่าง รุ่นน้องขวาเสียบเอาซ้ายไป เออ ก็ดูว่าประเภทเข่าอาชีพครับ ดูว่าท้ายๆนี่ประเภทเข่า ต้องดูว่าคู่นี้ โอ้ เป็นไงเนาะนายกบุญมีจันศิลาผู้ใหญ่บุญนุ่มศิริจันทร์แปรปันตุท่องเสียวจนเหมือนสุบาทว่าอีพ่อเอ้ยเงินทองอ่ะแบ่งคนอื่นนะเออเงินน้ำก้นอยู่ว่าน้ำก้นเลย <laughs> เอออ่ะ ดูว่า นี่ มุมแดงก็คุณลุงน้ำเงินก็คุณพ่อ นะ คู่ต่อไปแจ้งถึงทีมงานของทางด้าน เพชรนำโชคนะ เพชรเดินชวนแจ้งที่ สามพันสองร้อย นะเพชรนำโชคสอรวมโชค ยกที่สองครับ มาดูว่า ท้ายๆ จะเป็นของใครครับ เออประเภทสูงยาวเข่าแหลมน้องเฟิร์น นะเป็นสาวเต็มตัวแล้วเมื่อก่อนนี่ต่อยแล้วตอนนี้เป็นสาวแล้วรักตัวสงวนตนเป็นอย่างนั้น นะมาดูว่ารุ่นพี่ครับน้องเฟิร์น ลูกสาวของสิงห์พิฆาตเคลลี่บอยโอ้นะ โอ้นี่ประเภทไม่ต้องเตะก็ตีติดครับเด้ กรรมการสุดยอดซุปเปอร์เซฟชัยวันสมเส อ้าวเริ่มก่อนแล้วพระจันทร์ฉายรุ่นน้องก่อนรุ่นพี่แล้ว สูงยาวขาแหลมใครตีใครครับ อาจักเตี้ยไม่ต้องก่อเชือกจักเตี้ยจักเตี้ยลงก่อนลงก่อนลงก่อนอ่าโอ้ ป่ารุ่นน้องไม่กลัวแข้งขวาพับ นอก ขวาขวาเกินยังยังอย่านะเฟิร์นโอ้ โอ้นับแล้วยังไม่ไหวแล้ว นี่เซียนศักดิ์ว่าไม่ต้องชกเอากับลุงก็ได้ข้าไปเรียนหนังสือเนี่ยนะโอ้ โอ้โหไม่ได้เจ็บเจ็บปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนแป๊บอ่ะให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอ โอ้นี่ครับ จลัดฟ้าจริงๆครับพระจันทร์ฉาย วอเพชรชลจันทร์แน่จากเบญจรักษ์ โอ้ แหมมันเป็นไปได้ทุกอย่างครับหมัดมวยครับนี่แหละ